สวัสดีครับ นี่ผมก็พาทุกๆคนมาเดินดูบ้าน ร้างนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำการรื้อถอน ดูบรรยากาศน่าวังเวงมากครับ พามาให้ทุกๆคนได้ชมครับ มีบ้าน นั่นครับ บ้านอยู่3หลัง เดี๋ยวเราจะเดิน มีแต่ป่านะครับ ป่ารกทึบเลย กำลังจะทำการรื้อถอนนะครับ เดี๋ยวพา ผู้ชม ทุกๆคน เดินเข้าไปดูครับ มีอะไรบ้าง บ้านเก่ามาก หลายสิบ 20 ปี 30 ปี ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ ถ่ายไปขนลุกไปครับ ตอนนี้เช้าๆอยู่เลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆจะ7 โมง เดินมา บรรยากาศตอนเช้าๆครับ บรรยากาศ ซูมให้ดู มีบรรยากาศรอบๆด้านครับ แบ็คโฮกำลังทำการรื้อถอนครับ กำลังทำ โค่นต้นไม้ลงมา กำลังเปิดทาง นี่มีเส้นนี้มีอยู่ประมาณ3หลังคาเรือน เป็นบ้านพักข้าราชการเก่าครับของในมหาวิทยาลัย บรรยากาศ วังเวงน่ากลัวมาก ถ่ายไปขนลุกไป ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ได้กลัวครับ หนาว <laughs> หนาวมากไม่ใช่ บรรยากาศแต่ละที่เป็นไงบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ วันนี้อากาศหนาวไหม กี่องศาครับ นี่ก็คือต้นไม้ที่ทำการโค่นลงครับ มีต้นแก้วมังกรด้วย กี่ปีเนี่ย บ้านหลังเนี้ย น่าจะหลาย20 ปี เดินไปดูเรื่อยๆครับ โอ้ รกมากครับ บรรยากาศ มีที่นั่งเดิมหน้าต่าง วังเวง วังเวงมากครับตอนนี้ โอ้บ้านเดิม ทำการรื้อถอนออกครับ เดี๋ยวจะมีการทำสิ่งอื่น น่าจะทำเป็นสวนสาธารณะ <laughs> นายยามก็มานะฟังนั้น ทำสวนทำสาธารณะ ชมบรรยากาศคร่าวๆครับผมตอนเช้า ถ่ายบรรยากาศให้ชม นี่เป็น บรรยากาศตอนเช้าๆแต่ก็ ยังไม่เช้ามากเท่าไหร่ครับผู้คนก็ยังไม่มาทำงานเลย แบ็คโฮยังจอดอยู่เลยครับ บรรยากาศวังเวง วีโวโฟเว ครับ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเดี๋ยว หนุ่มอีสาน Channel ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย